OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมราคาถูก เพื่อนๆสามารถใช้บริการได้หลากหลายเกมตามภาพเลยนะครับ โดยหากใครที่สนใจอยากจะใช้บริการของทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่านลิงก์ที่ผมได้ทิ้งเอาไว้ใต้ description ได้เลยครับ ถูกดีปลอดภัย no refund 100% ครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กันด้วยนะครับ ไม่ได้เจอกันในรูปแบบนี้กันมานานมากแล้วนะครับ เพราะปกติเนี่ยผมจะทำเป็นคลิปเล่าเนื้อเรื่องเนาะแต่ในวันนี้เนี่ยผมเห็นว่ามันเป็น quest ที่น่าสนใจอย่างมากครับ จึงอยากที่จะนำเสนอออกมาในรูปแบบการ reaction หรือว่า first impression ของตัวเองออกมาในรูปแบบคลิปวิดีโอแบบนี้นั่นเองครับซึ่งใน quest นี้ครับจะเป็น World Quest ที่มีชื่อว่างานวิจัยของคุณทศนะผมจะเรียกว่าคุณทศละกันนะครับเป็นภาคต่อวันที่ 3 แล้ว โดยในเนื้อหาคลิปนี้จะมีการ spoil World Quest นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยากรู้เกี่ยวกับ World Quest นี้อยากไปเล่นเองเนี่ยก็สามารถปิดคลิปนี้ไปได้ก่อนเลยนะครับโอเคครับแต่ถ้าเกิดใครเล่นแล้วหรืออยากดู reaction หรือ first impression ของผมเนี่ยก็สามารถเปิดดูต่อได้นะ โดยสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยสนใจใน quest นี้ก็เป็นเพราะว่าผมได้รับการบอกกล่าวมานะครับว่าใน World Quest วันที่ 3 ของงานวิจัยคุณทศเนี่ยเราจะเจอกับ Blade นั่นเองครับซึ่งมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะเนื่องจากถ้าเกิดเล่นตามเนื้อเรื่องเนี่ย Blade ก็จะจากไปพร้อมกับคาฟกานั่นเองนะครับซึ่งเราก็ไม่รู้ว่า Blade มันไปทำอะไรต่อ โดยใน quest ของคุณทศเนี่ยคร่าวๆก็คือตัวของคุณทศเนี่ยครับเขาจะอยู่บริเวณ Central Starscape Heaven นะครับก็คือจะอยู่บริเวณตรงจุดที่ผมยืนอยู่เลยนะสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นสายสำรวจเนี่ยก็จะเคยเห็นตาแก่หัวล้านเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้นั่นเองครับโดยในเนื้อหาของ quest เนี่ยครับตาแก่ทศเนี่ยเขาก็จะให้เราครับเป็นผู้ช่วยในการสืบค้นหาเกี่ยวกับงานวิจัยของเขานั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะวิจัยเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอมตะในเซียนโจนะจนในที่สุดครับมันก็นำพาให้เราไปที่ Skellige Waterscape ซึ่งก็คือเป็น map ใหม่ที่เพิ่งเปิดเข้ามานั่นเองครับเขาเนี่ยขอร้องให้เราพาไปดูณที่แห่งนั้นครับหลังจากที่เราเนี่ยพาตัวตาทศไปดูแล้วเนี่ยนะตัวของเขาก็แอบเอาเนื้อเยื่อของไข่ชาวเผ่าพันธุ์วิทยาธาราเนี่ยเอามาวิจัยนะครับแล้วก็ทำเป็นยาแล้วก็กินเข้าไปนั่นเองครับจนตอนนี้ทำให้ร่างกายของตาทศเนี่ยมันกลายเป็นหนุ่มขึ้นอีกครั้งครับซึ่งหลังจากที่มันกลายเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะมันดูเหมือนกับเป็นการผิดกฎของเซียนโจหลัวฟูเราจึงได้ไปทำการแจ้งให้กับทางการได้รับรู้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งหลังจากวันนั้นมาครับตาลุงทศเนี่ยครับก็ได้ส่งข้อความมาหาเราว่าให้ไปพบที่ Skellige Waterscape หน่อยโดย point ของคลิปในวันนี้ก็อยู่ตรงนี้แหละครับที่ Skellige Waterscape หลังจากที่เราเล่น quest นี้ไปแล้วครับมันจะมีตัวละครอย่าง Blade ปรากฏตัวอยู่นั่นเองครับซึ่งจะมี dialogue พูดคุยอย่างไรเนี่ยก็เพื่อนๆเชิญไปดูพร้อมผมเลยครับ Let's go ครับไปที่ Skellige Waterscape กันเลยครับมาตรงนี้เลยนั่นเอง กด teleport ไปครับตื่นเต้นเหมือนกันนะว่าตาเบลดเนี่ยเขาจะมี dialogue คุยอะไรกับเราโอเคหลังจากที่เพื่อนๆ warp มาแล้วครับให้หันขวาไปข้างหลังเห็นไหมเราจะเจอกับเบลดอยู่นั่นเองครับโอเคครับไปคุยกับเบลดกัน เบลดนายหายไปไหนมาเนี่ยหลังจากที่ตบเด็กไปแล้วนะลองคุยดูนะครับ มีใครคนหนึ่งยืนอยู่และทอดมองไปยังรูปปั้นที่อยู่ไกลๆอย่างเงียบๆเขาจะคุยกับเราไหมเนี่ยเอ๊ะนายนั่นเองอะ สวัสดีเบลดี้ทำไมถึงเป็นนายได้ฉันเองเอาอันนี้ดีกว่าเนาะเราจะไม่ roleplay เป็นอันนี้นะครับเป็นคาฟกาเพราะคาฟกาจะเรียกเบลดว่าเบลดดี้นะครับทำไมถึงเป็นนายได้ล่ะ ชายหนุ่มมองคุณอย่างเงียบๆอิลิโอมีแผนอื่นให้กับนายดังนั้นนายออกไปจากที่นี่แบบยังมีชีวิตได้ โอเค แล้วทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ ไว้อาลัยให้กับการกระทำอันโง่เขลา การกระทำอันโง่เขลาของใครงั้นเหรอ ชายคนนั้นเขาพอใจไหม น่าจะหมายถึงต้านเหิงนะครับ ฉันว่าไม่หรอก เบลกก็จุดๆๆครับ สุดท้ายมนุษย์ทุกคนก็ต้องตายบางคนตายไปพร้อมกับความเกลียดชังส่วนบางคนก็หาที่ฝังศพให้ตัวเองได้ ฉันกลับทำได้แค่ใช้ชีวิตใช้ชีวิตอย่างไม่จบสิ้น ชายหนุ่มถอนหายใจยาวๆและหยุดมองคุณ โอ้ยทำไมมีแค่นี้เอง dialogue อ๋อนี่น่าจะเป็น Easter egg นะครับ น่าจะเป็นการบ่งบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็น่าจะมีชีวิตที่เป็นอมตะใช้ชีวิตได้อย่างไม่จบไม่สิ้นนะ ดังนั้นเนี่ยคือไอ้เรื่องราวการใช้ชีวิตอย่างไม่จบไม่สิ้นเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับเบลดกันแน่เนี่ย โอเคตอนนี้คือคุยไม่ได้แล้วนะครับ โอเคครับก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะการพบเจอกับเบลดแถมให้สักนิดนึงครับเราไปดูจุดจบของคุณทศกันครับว่าเป็นยังไง เด็กชายคนหนึ่งยืนอยู่ริมทะเลอย่างโดดเดี่ยวไม่รู้ว่าทำไมใบหน้าอันอ่อนเยาว์ของเขาถึงได้คุ้นตานัก อ๋อไอเด็กคนนี้คือคุณทศครับนายมาแล้วสินะ เมื่อกี้ฉันรอที่รูปปั้นมังกรผู้ทรงเกียรติอยู่สักพักก็มีคนที่ไม่พูดจาคนหนึ่งมองมาทางฉันตลอดฉันนึกว่าคนคนนั้นเป็นคนของเทนหลอดซะอีกอะเลยมาหลบตรงนี้ เฮ้ยคุณกลายไปเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะผมเดาเอานะครับว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเซลล์เนื้อเยื่อที่เขาเอามาจากไข่ของวิทยาฮารานั่นแหละเพราะวิทยาฮาราครับเป็นเผ่าพันธุ์ที่ไม่ได้มีชีวิตยืนยาวแบบปกตินะเขาจะต้องมาเกิดใหม่โดยการกลับเข้าไปในไข่แล้วก็กลายเป็นเด็กอะนะโอเคเดี๋ยวเราลองถามดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ การทดลองที่สุกเอาเผากินกับผลลัพธ์ที่เลี่ยงไม่ได้นะตอนแรกฉันนึกว่าตัวเองได้ความเป็นอมตะมาแล้วน่าเสียดายที่มันไม่ง่ายแบบนั้นรูปร่างของฉันหดตัวลงเรื่อยๆทั้งผิวพรรณกล้ามเนื้อและอวัยวะภายในฉันเด็กลงเรื่อยๆก็จริงแต่ความยาวเนี้ยเหมือนจะไม่มีวันจบลง เหมือนกับทารกเกิดใหม่ของเผ่าวิทยาฮาราเหรอ ก็ใช่นั่นแหละแต่ตามที่ฉันเข้าใจการกำเนิดใหม่ของพวกเขานั้นมีขีดจำกัด ดูจากผลการทดลองกระบวนการเติบโตแบบย้อนกลับเนี้ยจะไม่หยุดยั้งอีกไม่นานฉันจะจำตัวหนังสือและอ่านรายงานที่ตัวเองเขียนไม่ได้อีกดูเหมือนไม่ต่างอะไรกับโรคสมองเสื่อมเลย สุดท้ายฉันอาจจะกลายไปเป็นไข่เหมือนวิทยาฮาราหรืออาจจะกลายไปเป็นตัวอ่อนของมนุษย์อีกครั้งถึงยังไงฉันก็ไม่ใช่ชาววิทยาฮาราอยู่แล้วนี่นาทุกคน quest นี้มันหลอนๆนะเนี่ยถ้าเกิดเผ่าพันธุ์วิทยาฮาราต้นกำเนิดก่อนจะกลายมาเป็นเด็กเนี่ยหรือว่าก่อนจะโตเนี่ยก็คือเป็นไข่มาก่อนมนุษย์เนี่ยต้นกำเนิดตั้งแต่แรกก็คือเป็นทารกนะครับหรือคือเป็นตัวอ่อนมนุษย์นั่นเองครับโอ้โหตาทศจะกลายไปเป็นตัวอ่อนมนุษย์เหรอเนี่ยหลอนนะ ช่างเป็นผลลัพธ์ที่น่าขำจริงๆว่าไหมฉันทำความปรารถนาให้เป็นจริงได้แล้วแต่ไม่ใช่ในรูปแบบที่ฉันคิดไว้เรื่องเล่าเก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ก็มาในแนวนี้ทั้งนั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าเรื่องพวกนี้จะไม่ได้ไร้เหตุผลซะทีเดียว แล้วฉันช่วยอะไรได้ไหมเนี่ย ตาทศเงียบนะครับไม่หรอก ไม่คราวนี้ไม่ต้องช่วยฉันหรอกนายทำเพื่อฉันมามากพอแล้วมากกว่าลูกศิษย์กับอาจารย์ของฉันรวมกันซะอีกฉันไม่ต้องการสร้างปัญหาให้ใครอีกแล้ว สงสารว่าชีวิตของฉันนั้นยังดีกว่าคนส่วนใหญ่ที่ไม่รู้ความต้องการของตัวเองและไม่อาจได้สิ่งที่ต้องการมากแล้วล่ะฉันมีงานเขียนและลูกศิษย์นับไม่ถ้วนถึงแม้จะไม่มีลูกแต่เหล่านักเรียนของฉันก็มีเรื่องที่ทำให้ฉันภูมิใจไม่น้อย สิ่งสำคัญที่สุดก็คือฉันมีชีวิตเพื่อทำผลการวิจัยของตนเองให้สำเร็จถึงแม้มันจะเหมือนกับตลกร้ายแต่ว่าพอแล้วล่ะพอแล้วฉันพอใจมากแล้วล่ะใบหน้าที่คล้ายแอปเปิลของเด็กชายเหมือนจะเล็กลงไปอีก ขอโทษด้วยที่ใช้คำพูดแรงๆกับนายก่อนหน้านี้ฉันแค่อยากจะขอบคุณนายที่เป็นพยานอยู่ข้างๆฉันมาตั้งแต่ต้นจนจบจริงสิฉันได้บันทึกข้อมูลการทดลองของตนเองเอาไว้หมดแล้วนายอยากจะส่งต่อให้ลูกศิษย์ของฉันหรือทำลายมันหรือจะมอบให้ชาวเซียนโจก็แล้วแต่นายจะจัดการเลย ไว้เจอกันนะเพื่อนอุ้ยทุกคนสงสารว่าตาทศไปไหนอะวิ่งตาม อุ้ย Blade หายไปแล้วดีนะมาคุยก่อนโอเคครับตรงนี้ก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องคุยกับ Blade ก่อนถ้าเกิดอยากคุยนะครับก่อนที่จะคุยกับตัวของน้องทศ โอเค น้องทศไปไหนอะ โอเคเราวิ่งมา เด็กชายมองไปยังทะเลปากก็พึมพำเพลงกล่อมเด็กที่ไม่มีใครเข้าใจบางครั้งเขารู้สึกถึงการมีอยู่ของคุณจึงหันมามองคุณด้วยความสงสัยแต่ไม่นานก็ไม่อาจรวบรวมสมาธิเพื่อจดจ่อได้อีกและโดนทิวทัศน์อันแปลกตาแย่งความสนใจไปอีกครั้ง มหาสมุทรเหมือนกำลังร้องเรียกเด็กชาย หรือว่าเขาจะกลายไปเป็นไข่ เหมือนวิทยาธาราขอให้กลายไปเป็นไข่เถอะผมไม่อยากให้กลายไปเป็นตัวอ่อนเลยนะครับ โอเคคือคุยไม่ได้แล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะลองวาร์ปไปที่อื่นดูแล้วลองวาร์ปกลับมานะครับว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า โอเคครับผมได้วาร์ปกลับมาอีกรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราลงไปดูตรงทะเลนะครับว่า จะมีน้องอยู่หรือเปล่า อุ้ยน้องหายไปแล้วน้องทศต้องเรียกว่าตา ต้องเรียกว่าตาแก่ทศสิ ถึงจะถูกหายไปแล้วครับเพื่อนๆอุ้ยก็เป็นอะไรที่ให้เราไปคิดต่อกันเอาเองนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยน้องทศจะกลายไปเป็นตัวอ่อนของมนุษย์หรือจะกลายไปเป็นไข่เหมือนเผ่าพันธุ์วิทยาธารานะครับส่วนเรื่องราวตรงนี้ครับ Blade เนี่ยก็เหมือนกับจะมีการปูประเด็นเนื้อเรื่องเป็นบางส่วนนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยน่าจะมีการเกี่ยวข้องกับเฟื่องฟูบ้างนะในอดีตซึ่งน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เพื่อนๆของพวกเขาเนี่ยแตกคอกันเองครับไม่ว่าจะเป็นต้านเฟิง จิงหยวนและตัวของเขา Blade เองก็ตามแต่นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับเฟื่องฟูบ้างไม่มากก็น้อยนะโดยเรื่องราวของ quest ตาลุงทศเนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้ครับซึ่งถ้าเกิดได้เนื้อหาอะไรที่สามารถทำเป็นคลิปวิดีโอน่าสนใจน่าสนใจได้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำสรุปเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมในภายหลังแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากเล่น quest ลุงทศแล้วก็อยากมาคุยกับ Blade ด้วยตัวเองเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าให้มาคุยกับ Blade ก่อนอย่าเพิ่งไปคุยกับเด็กทศนะมาคุยก่อนไม่งั้นมันจะหายไปนั่นเองครับโอเคสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ผมก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยครับสำหรับวันนี้ยังไงผมก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ